โอ้ย พี่น้อง บ่มีผู้ใดมาเห็นบ่ล่ะ สงสัยสิบ่มีผู้เห็นจักเทื่อเด้อครับเด้อนี่ จนเฒ่าเบิ่งนะ จนบานก็มีขาด
ขาดขอร้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ดอกนะครับ หมู่นี่ หมู่นี่ 21 ดอกครับ บ่มีผู้ใดเห็นคือครับ อยู่นำทางพอดีเลยครับ
บ่เอาดอกติ มันบานแล้วติ
คิดแต่ว่ามันบานแล้วนะครับ ว่าสิบ่เอาเด้อ คันพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อครับเด้อ ทักมาคันอยากได้ ที่แรกว่าสิบ่เก็บเอาเด้อ มีผู้สั่งว่าอยากได้ไปเฮ็ดเชื้ออยู่ ก็เลยสิได้เก็บตัว เอาเก็บเอาไปเพิ่นเฮ็ดเชื้อพี่น้อง เอาตั้งแต่อันขามันหล่นละ บ่เอาดอกเบ้ามัน ให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่ เอาแต่ขามันเลย เพราะว่ามันดอกบานมันครับ